เล็งเราอยู่ Kamphaeng อย่าโผล่เยอะ
แล้ว
ช่วยพี่ลี Kamphaeng ปืนกลช่วยพี่ลี
ไม่มีตัวทนายยิง
ครบพี่ลีไว้
เฮ้ยตาย สองตัว
อุ้ยเฮียแม่งยิงหัวผมว่ะ
แพงเห็นไหมล่ะเนี่ยบอกแล้วมันยิงใจเย็นหัวเอ็งโผล่เห็นไหมล่ะ
อืม
แพงเอ็งต้องมาช่วยพี่พันธุ์แล้วล่ะ
ได้ได้ได้
แผลหนึ่งอะแผลข้างล่างอะเอ็งพันแผลข้างล่างเลยแขนซ้ายอะ พี่พันแผลแขนขวาอยู่ ทิศ R ทิศ W สมโซ่สมโซ่
เดี๋ยวนะ ผมงง
เออมันจะมี
ตบหลังเลย
ครบอยู่พี่
อ่า
หนักเฮ้ยพี่เลพี่ลีพี่ลีหน้าพี่ตัวนึง
ไปขวาขวา
เรียบร้อย
ไปขวา
ได้เท่าไหร่
ได้สี่
ก็เอาไปขอเลย
ทำไมโตนวาร์ปวะ
มันปิงเปล่าหน้าผมเสียงอยู่หน้าผม
หน้าศพหน้ากำแพงตัวนึง
เราฝากไว้จะซื้อเปิดเตียงเพิ่มสักอันสองอันก็ได้นะ
เข้าพุ่มมาแล้ว เหมือนจะสองตัว กระสุนจะหมดอยู่ถอยออกมาถอยออกมา เล็งให้อยู่ ในพุ่มเลย วิ่งเล่นมันวิ่งเล่นอยู่รอบเขาอะ
เฮ้ยเซ็ตไข่เพียบเลยตัวเนี้ยตัวทนายอ่ะ
เอา
ใช่เหรอพี่
ไปไหน
เออ
เอา
เฮ้ยหน้าพี่เลตัวหน้าพี่เลตัวนึง
ตัวทนายที่ตายอ่ะ
แล้ว
เออ
หน้าพี่ตัวหนึ่งหน้าพี่ลีตัวหนึ่งอยู่ในพุ่ม
แล้วถ้าผมดึง แล้วถ้าผมดึงหัวบัตรอะไรจะอยู่เหมือนเดิมไหมเนี่ย
พี่ลีพี่ลีอย่าไปต้องลุกพี่ลีไม่ต้องลุกสองตัวถอยถอยถอย
อยู่
งานทิ้ง
อยู่หน้าอยู่พุ่มข้างล่างเลย
ไม่อยู่แต่สามารถเปิดใหม่ได้
มีข้างล่างด้วยเหรอ
พุ่มหน้าพี่
ตามตู้ ATM
คนอยู่
หนามล่ะ
แตกแตกสมถุยสมถุยแตก
สวยน้องพี่ดีมาก ตัวพี่ลีหน้าพี่ลีผมไม่เห็นแล้วนะ
ผมขายเลยเลย
อืม
ผม search ศพมานะผม
เดี๋ยวของเราใครขายได้มั่ง
search ศพมานะ
เอาแค่ปืนไม่ต้อง search เอาแค่ปืนเอาแค่ปืนมาแล้ววิ่งกลับ
ขายสโคปขายแม็ก ขายเกาะได้
ปืนหยิบเอาปืนกลับ
ไม่ต้องเอาศพมันปล่อยแม่งศพแม่งขยะทิ้งไป
ปืนยังไม่ได้ขายเลย
แล้วปืนผมขายไหม
ปืนไม่ปืนเอไม่ขายฝากครับ
เก็บมาย่าง Kamphaeng เร็วๆอย่าช้า
เก็บแล้วเก็บแล้วไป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 
ตัง5,000กับโก14
ไม่ตอนนี้
ตายสองพัน
ตัวมีเอ้ย
ตายเลยอีกฝั่งหนึ่งของพี่เลย
อ๋อ
อีกฝั่งหนึ่งอะ
ตัวโดดล้มมาเห็นบ้านอ่ะริมเลยอ่ะเพื่อนเรา
ไหนวะ ขวาพี่ขวาขวา
สี
ขวาซ้ายนิดนึงเฮ้ยไข่แม่งฮึดวะตกใจ
พี่ผมใช้ปืนจากตรงไหนได้
พี่หาแถวๆนั้นอะ เข้าลงไปอีกมันจะอยู่ใต้เนินพี่ขวานิดนึง
ผมใช้ปืนจากตรงไหนได้
แล้วมันเหมือนมันใช้ระเบิดปะมันติ๊ก
ได้หมดเลย
ขวา
ติ๊กอยู่เนี่ย
ใช้ได้หมดเลย
อีกนิดนึงขวาพี่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งห้องธง
เฮ้ยมีตัวโดดร่มมีตัวโดดร่ม ทิศ N ทิศ
ที่ไหน
N ทิศ N
อ๋อเห็นแล้วไกลๆเลย โอ้ไกลเกินเกิดบ้านน่าจะกลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวตัวทนายอ่ะ
ฝั่งนี้กันยิงเลยไอ้กันยิงเอก
ไม่ฝั่งใกล้บ้านเรายังไม่เคลียร์เลยพี่ตรงหินเนี่ย
ก็นั่นแหละจะไปคุมกันไอ้ตัวไกลบ้านนี่แหละ
ยิงมองเนี่ยแม่งไม่เห็น
เฮ้ยตรงหินตรงหินพี่ตรงหินตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่
ที่ไหน
มาผมเลยมาผมเลย
อุ้ยเหี้ยเข้าหัวกูแล้วสัตว์
ตายตายสมสู้สมสู้ ดีน้องอีกตัวอีกตัวอยู่กับผมอีกตัวอยู่กับผม
พี่ลีหินเดิมพี่ลีขวามือ
ตายสมสมอนมีข้างล่างอีกตัวหนึ่งข้างล่างอีกตัวหนึ่งลาดลาดตัวสุดท้ายเลย
โอ้โหตาย
เฮ้ยประตู อ๋อปืนตรงนี้เก็บไปแล้วเหรอ
เอาไม่ใช่นี่หว่าตัดเห็นส้ม
รถ
โอ้ยไอ้เหี้ยหน่วง
เฮ้ยหน้าผมตัวนึงหน้าผมตัวนึงยิงจากข้างหลัง
เอ๊ะ
เราเอาหลังบ้านไหมพี่เอาหลังบ้านไหม
บ้านหลังบ้าน
หรือเราจะเอาหลังบ้านหน้าบ้านจริงเหรอ
หลังบ้านสองตัวหลังบ้านสองตัวหลังบ้านสองตัว
หลังบ้านเลยโอ้
หลังบ้านสองตัว
หลังบ้านเหรอ
ทิศ
ตายเลย
S E ระหว่าง S กับ E ต้องมีหินสองอันอยู่
ถ้าเราออกก็ได้ผมว่ามันจ่อประตูอยู่อะดิพี่
ต่อประตูอ่ะ
อยู่ใต้หินนะหินหน้าพี่ลี
ไม่จออยู่ที่อยู่ไปเลย
เฮ้ย
อ่ะหินหน้า
ไปเลย
ผมว่าได้ผมว่าออกได้พี่ลีวิ่งอะนะ
พี่ลี
เปิดออกไปเลย
ไป
หินหน้าพี่ลีสองตัวนะระวังตรงข้างหน้าเลยอยู่ใต้เนินไม่รู้ออกไปไหนแล้วหาอยู่
มันออกขวา
เดี๋ยวผมวิ่งคู่พี่ลีเองนะผมวิ่งคู่พี่ลีเอง
เฮ้ยเหี้ยหัว
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยโถมเลยโถมเลย ขวาขวา
ตายครับตาย
ตายป่ะพี่
พี่เห็นตรงนี้ อะไรหรอวะ
อยู่หลังหินอยู่หลังหินนี่หลังหินเห็นหลังหินผม
ในหินข้างหน้าพี่เลยพี่ข้างหน้าพี่เลยข้างหน้าพี่เลย
เออนี่ไงวิ่งมาอยู่
ไปไหนวะเร็วไปไหน แตกแตกแตกสมตู้สมตู้
เก็บปืนขัดลำกล้อง
สมทรงสมสู่ หาตัวที่เหลืออยู่
หมดยังหมดยัง
พี่มีปืนเปลี่ยนไหมมีปืนเปลี่ยนไหม
หาอยู่
มันมีสองตัวไม่ใช่เลย
ตอนแรกมันมีสองตัวเห็นเอ้ยเหี้ยอ๋อตกใจตีเหี้ยเออมือกูโดน
ได้ปืนมาแล้วได้ปืนมาแล้ว
สองสอง
พี่ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยกระสุนหมดกระสุนหมด
ตรงมันตาย
ได้เอาไป
สวยสวยสิ
ไปเราวิ่งไป เขา
thank you thank you ได้แล้วได้แล้ว
ใครมีปืนใครจะเก็บของวิ่งกลับมาได้ผมโค้ไปอยู่
ผมเดี๋ยวเราผมวิ่งไปผมวิ่งไปโอ้ยโอ้ยเหลือ18 frame rate ถามจริง
ข้างบ้านมาตัวนึง ทิศระหว่าง S กับ
ซ้ายขวา
W ขวามือพวกพี่ ขวามือพวกพี่ทหารไปที่เสาไฟฟ้า ขวามือหินใหญ่
ขวามือ
ลงไป
ไป
โอเค
ข้างล่าง
แล้ว
มาอีกตัวใส่ชุดใส่นี่ใส่ชุดบิกินี่ บิกินี่ดำ นั่นแหละแถวขวาน่ะ
พี่เอกจะเอาตะไถ่ต่อไหมพี่เดี๋ยวว่าเรากลับก่อน
เนี่ยผม
ไม่ถ้าเกิดใครมีปืนก็เอาเข้ามาเก็บก่อนมีปืนสองกระบอกเก็บเข้ามาเก็บก่อนเก็บ
อ่าได้ได้ได้
save ปืน save ปืน
เดี๋ยวผมเอาเข้าไปเก็บเดี๋ยวผมเอาเข้าไปเก็บ
นะว่าใคร
เอ้ยนี่ เอ้ยของกระเป๋าเต็มกระเป๋า
มีคนเกิดบนหัวคนเกิดบนหัว MIE MIE ใครบนหัวเกิดแล้ว
เห็นแล้ว
ไหนอ๋ออ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ไม่ตายว่ะกระสุนหมดแม็กเลย ถามจริง
นี่มาปืนมาปืนมาปืน
ไหนขอได้ผมไม่มีปืน
ปืนที่ผม
เอาให้พี่ลีเลยเอาให้พี่ลีเลยเดี๋ยวผมไปหาเอาในบ้านผมไปหาเอาในบ้าน
มัน
Kamphaeng เอากระสุน Kamphaeng เอาปืนมาเติมกระสุน
ได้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 
นั่ง เติมกระสุนในบ้านไป ไอ้นี่กระสุน ปืนจะพังแล้วเนี่ย
หมอเอฟโผมก็
เฮ้ย ข้างผมข้างผมข้างผมตัวหนึ่งข้างผม ตรงผมตรงผมตัวหนึ่งข้างหน้าผมเลยข้างหน้าผมเลยตรงพุ่มตรงพุ่มหน้าตรงพุ่มหน้า
ให้จัดการเลยตรงนั้นอะ
อันหนึ่งอันหนึ่ง ผมว่ามันหมอบอยู่ในพุ่มแน่เลยว่ะ
พี่รอดูเร็ว
โอ้ยสี
โว้ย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 
ใจเย็นสีใจเย็นปล่อยมันปล่อยมัน
โว้ยโว้ย
โอ้ยหิน ฝั่งโน้น
เจ็บหนักไหมสี เฮ้ยมันปาแฟด
ที่สุดเลยพี่
ให้ผมโผล่ล่อให้ไหม
เว้ย
เอ้ยโอ้ยเชี่ยชิบหายละ
หินฝั่งโน้นเลยฝั่งที่เรา
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว นึงนะ
ผมที่สุดเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยว ผม
ใกล้ตายใช่ไหม
เนียนไปเก็บปืนพี่ก่อน
ทีสามสองอันนะพี่
เลือดเหลือ ไม่เลือดเหลืออะไร
เลือดเหลือ50
โดดร่มลงข้างบ้านเหรอ
เลือดเหลืออะไรสี
เลือดเหลือ50 49
50 โอเค
พี่ผมใช้ผ้านี้พันหายไหมเนี่ย
ตายข้างบ้าน
โอ้
พี่เคนผมใช้ผ้าสกปรกพันหายไหมเนี่ย
พันได้พันได้เดี๋ยวพี่พันให้ โอ้ซีสามสามอันซีตายเถอะซีไม่ทันหรอก อยู่เฉยๆซี
ไว้เผื่อทันนะพี่
ไม่ทันไม่งั้นเดี๋ยวมันเราจะเสียเวลานะซีเราต้องกันบ้าน
เฮ้ยมันปาสโมกมามันปาสโมกมา
พี่ยิงก่อนนะซี
โอเคโอเคโอเค
หาอยู่หาอยู่มีตัวเกิดหลังบ้านตัวหนึ่ง
ผมเอาปืนพี่มานะพี่ลีผมเอาปืน
เกิดไกลๆ
ผมอยู่บนฟ้าอยู่นะเก็บเลย
พี่มาแล้วนะ
ผมเกิดโกนะพี่ผมเปิด
ตายหนึ่งสมซูตัวปืนยิงซีตายแล้ว
เฮ้ย
อีกแล้วที่เดิมเลย
เป็นข้างล่างก็ได้ให้พี่
เฮ้ยผมเจอตัวหลังบ้านตัวหลังบ้านแม่งโยกคอเอียงเลยเดี๋ยวผมไปชาร์จตูดมันให้
เอาเลย
ชาร์จตูดใช่ชาร์จตูด
ยิงจังเลยไอ้เหี้ย
ตัวนั้นน่ะเจ็บแล้วตัวข้างหน้าใส่ชุดเกราะแน่นมาด้วย
ตาย
สวยตัวหลังบ้านตายแล้ว
ตัวหิน
Kamphaeng เก็บไม้หมด
ได้ผมกำลังวิ่งไปผมกำลังวิ่งไป ไม่แต่คือปืนพี่ลีก็อยู่กับผมอยู่
โหไม่อะไรหรือเปล่า
ซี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 เลงมาทางนี้
เหมือนกันนะ
ว่า
ซี
ผมหาศพมันอยู่นะ
ได้
แต่ว่าก็เหนื่อย
ซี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 ดูตรงที่ซียิงไว้หน่อย ตรงนั้นน่ะ Kamphaeng ตัวหนึ่งนะหน้าเองอ่ะ
ใช่เหรอมีอีกเหรอ
มีก็พี่ยิงมันไปอ่ะแถวนั้นอ่ะ
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่งผมพักเหนื่อยผมพักเหนื่อยก่อนขึ้นเขามาเอ้ยผมเจอละ
ใส่ ไอ้เหี้ยมึงวิ่งเลยมาได้ยังไง
ตายตายสมพันธ์สมพันธ์สมพันธ์เดี๋ยวน้องมึงเฟี้ยวเหรอเจอพานสมเข้าไป
เออสมพันเจอพัน พัน สมกูหน่อยไอ้สัตว์
เออ
เป็นไงเจอพานสมไง
เอไอมีอีกนะพี่ตรงหลังเขาเลยตรงหลังเขาเลยตรงหลังเขาเลยมี
คิดว่ามึงเฟี้ยวไง โอ้โอ้โคตรหน่วงครับบอกเลย
เหมือนตัวซ้ายมือจะมีอีกนะ
พี่มาช่วยผมหน่อยได้ไหมมาหาผมหน่อยมาหาผมหน่อยมาช่วยเก็บปืนหน่อย
ไหน
ซีเจ็บชิบหายละ
พี่อยากไปพี่ไปไม่ได้อะพี่
เองวิ่งเอากำเองวิ่งเอาปืนมาให้พี่ลีแล้วเดี๋ยวเองวิ่งกลับไปเดี๋ยวครบให้
โคตรเยอะครับโคตรเยอะของฟูจัดตรงนี้
พี่เลโกพี่เล
บ้านบินเลย
พี่ต้องมาจริงของโคตรฟู
ฮะ
พี่เลไปหน่อยพี่เล
ไปเลยเลย ไปหาสมพันธ์ไอ้
พานสม
พันสมเลย
พันสม <laughs> พันสมสมพัน
พาน สมพานเฉย
นี่ผมเจอไอ้ตัวโยกคอเนี่ยเจอเนี่ยเจอเนี่ยตัวเดิร์กเนี่ย
พาน เฮ้ยวิ่งมาตัวนึง
เฮ้ย
Kamphaeng วิ่งไปใต้ตีนเอง Kamphaeng
ใช่เหรอ
อยู่ฝั่งไอ้เขาสงครามโลกใต้ตีนเอง ชุดเต็มชุดเต็มชุดเต็ม
เออผมตายผมตายหลังผมหลังผมหลังผม น่ะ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 พี่
บอก
ตายตายสมจอย
อืม
สมจอยสมจอย
เงิน
ไอ้เหี้ยมันมาอีกเหรอไม่ไหวแล้วนะผมขาเป๋ ระวังนะพี่ระวังนะ
บวกแม่งเลย
เอาระเบิดโยนเข้าไปก่อนก็ได้พี่ โยนเข้าไปโดนแม่งแน่ๆ3-4 ตัวตรงนั้นนะเพราะแม่งชอบนั่งกันเป็นตุ่มไปพวกเหี้ยเนี่ย
ก็ย่องอยู่หลังหินอ่ะ
นั่งจุ๊บ นั่งกันจุ๊บปุ๊กกันอยู่2-3 ตัวที่หนึ่งอะโยนไปแม่งก็ขี้แตกหมดละ
อยู่หน้าผม
ผมได้ปืนมาผมได้ปืนมา
นี่ไง
ชิบหายละ โอ้เยอะจัด
ยิงจากในพุ่มมาตี
พี่ลีระวังนะพี่
มีไอ้ตัวว่ะ
ตัวเนี่ย ท้ายก็ยิง
โหพี่มันมาบ้าน เลยแบบพี่ผมเจ็บ
อุ้ยตีในพุ่มอ่ะ
ใช่ใช่ผมเจ็บผมเจ็บ
เอาระเบิดเข้ามา
อืม
พี่หน้าผมหน้าผม
อ่า
อยู่ตรงหินหน้าผมเลยอยู่ตรงหินหน้าผมเลยพี่ลีระวังนะ
ตัวหลังพี่ตัวหนึ่ง
เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ไม่เห็นผมเหมือนกันพี่ลี ชิบหายละ
เนี่ย
โอ้ยตัวทนายยิงไกลเลย
แต่ในหน้าบ้านเลยพี่
ไม่รู้นะเขาน่าจะเป็นทิศ
ตอนในมี2 ตัวเอกตอนเนี้ย
อืม
โหเจ็บหนักมากข้างบ้าน
ตัวหนึ่ง ชิดบ้านเลย วิ่งลงไปแล้ววิ่งลงไปแล้ว
เฮ้ยใครเก็บปืนผมไป
อาจจะรู้ไหมเนี่ย
พี่ตรงผมตัวหนึ่งช่วยดูหน่อยช่วยดูหน่อย
แป๊บนึงหน้าพี่ตรงหน้าพี่ก็มีช่วยยังไงอะ หน้าพี่ก็หน้าเองอะแหละ เจ็บหนักเจ็บหนักผมก็เจ็บหนัก พี่ลีเติมหน่อย
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย สมถุยตายสมถุยตายก็มาดิวะ
One eternity later.
แย่แหละ
อ๋อใครก็ได้ยิงหน่อยจะตายแล้วยิงหน่อยยิงหน่อย
เรียบร้อย
พี่ตรงผมตรงผมตรงผมมีตรงผมมีมาตรงผมมีมาตรงผมหน้าผมหน้าประตูผมเลยหน้าประตูผมเลย
ท้าย
สวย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 
มีปืน
ตรงไหน
ขวามือ ขวาบ้านขวาบ้าน
พี่ตรงผมตรงผมมีคนวิ่งมาตรงผมมีคนวิ่งมา ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ท้ายสมสู่
สวยสวย
พุอยู่ไหนอะหาพุไม่เจอ
ใต้บ้านป่ะพี่ ไม่แต่ตอนนี้คือผมหนาวมาก
อ๋อ มาขุดมาจะมานี่ข้างบนเลยพี่บนหลังคาเลยเชิญท่านประธานจุดพลุครับ
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาดึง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 ผมขอเอาเสื้อข้างล่างก่อน